ช็อปคุ้มต้นปีกับงานแฟร์สุดยิ่งใหญ่อลังการ Power Buy Electronic Fair งานนี้ลดคุ้ม โปรแรงจริง พบกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า ถึง สามสิบ มกราคม หกห้า เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม ที่ไบเทคบางนา ฮหนึ่งร้อยหนึ่ง คุ้มที่ หนึ่ง พิเศษสำหรับนักช็อปตัวจริง รับทองคำมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัล คุ้มที่ สอง พิเศษสำหรับนักช็อปขาไว ห้าสิบ ท่านแรกต่อวัน รับฟรี แก้ว Starbucks คุ้มที่ สาม ลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อแลกคะแนน The One คุ้มที่ สี่ ซื้อปุ๊บ ส่งปั๊บ กับบริการส่งด่วนฟรี ซื้อแล้วส่งเลยภายในวันเดียว คุ้มที่ ห้า ทุกหมวดสินค้า ผ่อนสบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง สามสิบหก เดือน และพิเศษสุดๆช็อปดีมีคืนสูงสุด สามหมื่น บาท แล้วมาช็อปสุดคุ้มไปด้วยกันที่ Power Buy Electronic Fair พบกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า ถึง สามสิบ มกราคม หกห้า เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่มที่ไบเทคบางนา ฮหนึ่งร้อยหนึ่ง.